สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อมิกกี้นะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าพี่มิกก็ได้นะครับ พอดีพี่มิกเนี่ยก็เป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับ ที่มีโอกาสได้มาอยู่ที่อเมริกาเกือบ ยี่สิบ ปีครับ แล้วคือตอนนี้ก็อยู่ที่กรุงวอชิงตันดีซี เหตุผลที่พี่มิกอยากจะทำวิดีโอนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วก็อยากจะทำต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าพี่มิกเนี่ยอยากจะช่วยเหลือพี่น้องคนไทยนะครับ ที่กำลังมองหาลู่ทางในการมาเรียนต่อมาทำงานหรือหาช่องทางใหม่ๆนะครับ ในการมาอาศัยที่อเมริกา คิดว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาโดยๆของพี่มิกเกือบ ยี่สิบ ปีเนี่ยอาจจะช่วยใครได้บ้าง แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับ บางเรื่องพี่มิกก็ไม่ได้รู้ไปทุกอย่างหรือว่ารู้ลึกมากนะครับ ถ้าพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยไว้ก่อนนะครับ ย้อนไปเมื่อช่วงที่พี่มิกยังอยู่เมืองไทยเนี่ย พี่มิกก็เกิดที่เมืองไทย โตที่เมืองไทย เรียน แล้วก็ได้ทำงานที่เมืองไทยอยู่สักพักหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนนั้นก็เริ่มหาลู่ทางว่า เอ๊ะ เราจะมาที่อเมริกามาเรียนต่อแล้วมาทำงานยังไง ช่วงนั้นไม่มี Google Facebook หรือ YouTube เหมือนปัจจุบันนะครับ ก็คือพี่มิกก็ลุยเองทุกอย่างครับ จนสุดท้ายก็คุยกับที่บ้านว่า เออ ขอเงินก้อนหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะมาลุยเอาดาบหน้าที่อเมริกาใช่ไหมครับ พี่มิกก็เลยได้บินมา one way ticket ใช่ไหมครับ แล้วก็ไปลงที่ชิคาโก แล้วพอได้พักเต็มที่หนึ่งคืนเนี่ย พี่มิกก็ลุยหางานเต็มที่ครับ ตามบริษัทดีๆ แต่ว่าเราก็ไม่มีโอกาสหางานได้เลยช่วงนั้น เพราะว่าเราก็เป็นคนต่างชาติใช่ไหมครับ จนสุดท้ายก็ไปทำงานร้านอาหารในช่วงนั้นอยู่ จนเก็บเงินได้ แล้วก็ได้ไปเรียนหนังสือต่อใช่ไหมครับ ซึ่งจริงๆอ่ะพี่มิกก็จบวิศวะมา แต่ว่าไปเรียนด้านเกี่ยวกับการเงินใช่ไหมครับ แล้วเทอมแรกเนี่ยพี่มิกก็ตั้งใจเรียนแบบสุดๆเลยครับ แล้วพอดีจังหวะว่าไปเข้าตากรรมการอาจารย์ใช่ไหมครับ แล้วเขาก็เลยเห็นว่าเราทำงานได้ก็เลยจ้างเราเป็น ที เอ หรือว่า Teaching Assistant นะครับ ก็ให้ช่วยสอนเด็กปริญญาตรี จนพี่มิกเรียนจบเนี่ย แล้วใครหลายคนถ้าเคยมาเรียนที่อเมริกาใช่ไหมก็จะทราบว่าเราก็จะอยู่หางานได้แบบถูกกฎหมายใช่ไหมครับ ประมาณหนึ่งปีตามบริษัทดีๆ แต่คนส่วนใหญ่ถ้าหาไม่ได้ก็จะต้องกลับเมืองไทยหรือไม่ก็อาจจะต้องพยายามเรียนต่อใช่ไหมครับ คราวเนี้ยพี่มิกก็พยายามสุดๆแล้วในการหางาน แต่ว่าก็หาไม่ได้ในชิคาโก พี่มิกก็เลยต้องอพยพนะครับไปที่นิวยอร์กซิตี้เป็นเมืองที่ใหญ่ขึ้น แล้วโชคดีครับไปเจอบริษัทใจดีบริษัทหนึ่งเขาก็ยอมช่วยพี่มิก โดยจ้างพี่มิกแล้วก็เปลี่ยนวีซ่าจากวีซ่านักเรียนใช่ไหมเป็นวีซ่าคนทำงาน คราวนี้พี่มิกก็ทำงานไปสักพักแล้วก็เริ่มขยับขยายไปบริษัทที่ใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็คราวนี้บริษัทที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยพี่มิกก็กล่าวว่าโอ้คงมั่นคงแน่ๆคงอยู่จนได้กรีนการ์ดใบเขียวใช่ไหมครับ แต่ว่ามีวันหนึ่งอ่ะคือ ซี อี โอ ของบริษัทเนี่ยเรียกพี่มิกกับเพื่อนอีกสิบเก้าคนเข้าไปในห้องประชุมใหญ่ใช่ไหมพี่มิกก็เอ๊ะเขาจะเรียกไปขึ้นโบนัสหรือว่าไปโปรโมทเลยใช่ไหมครับ ก็ยังโจ๊กกันอยู่เลย แต่คราวนี้พี่มิกจำ moment ได้แม่นมากครับ คือเขาพูดสั้นๆนะครับเขาบอกว่าบริษัทเขาขาดทุนอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วเขาบอกว่า Only way ที่เขาจะ save uh, company ใช่ไหมครับหนทางเดียวที่เขาจะช่วยบริษัทนี้ได้ We have to let you guys go. เขาพูดอย่างนี้ครับ คือว่าพี่มิกก็อึ้งเนี่ยครับเขาบอกว่าเออทุกคนจะต้องออกไปนะใน ยี่สิบ คนเนี่ย ซึ่งทุกคนก็เป็นอเมริกันหมดใช่ไหมครับเขาก็จะได้ benefit ถ้าเขาถูก lay off ใช่ไหมครับแต่พี่มิกเป็นคนต่างชาติอยู่คนเดียว เราก็ไม่ได้ benefit อะไรทั้งนั้น พี่มิกก็อยู่ที่นิวยอร์กค่าใช้จ่ายสูงใช่ไหมครับ ก็เลยต้องกลับไปหางานอีก ช่วงนั้นก็กลับไปทำงานร้านอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมครับแล้วช่วงนั้นก็ทำงานหนักพอสมควรครับ คือเข้างานประมาณสี่โมง แล้วก็เลิกงานประมาณตีสองครับ พี่มิกก็นั่งรถไฟกลับบ้านประมาณตีสี่ก็ถึงบ้านนะครับ แล้วก็นอนพักแล้วพอตอนเช้าเนี่ยก็ตื่นมาแล้วก็หางานสมัครส่งใบรีซูเม่ไปให้บริษัทต่างๆใช่ไหมครับทำอย่างเงี้ยเจ็ดวันนะครับ แล้วก็ทำอยู่ประมาณ สาม เดือน จนสุดท้ายพี่มิกก็มีโอกาสที่จะได้บริษัทที่ของเขายอมจะช่วยพี่มิกกลับมาสปอนเซอร์วีซ่าคนทำงานอีกรอบหนึ่ง แต่คราวนี้พี่มิกก็ต้องย้ายจากนิวยอร์กใช่ไหมครับมาอยู่รัฐใกล้ๆก็คือแมริแลนด์คือก็อยู่รัฐติดกับวอชิงตันดีซี ทำงานกับบริษัทนี้ไปใช่ไหมครับพี่มิกก็ทำค่อนข้างเต็มที่แล้วเขาก็ชอบใช่ไหมครับเขาก็เลยโปรโมทพี่มิกเป็น manager เป็นผู้จัดการ แล้วก็เริ่มทำ process ของ Green Card ให้ คือตอนนั้นพี่มิกก็อยู่สบายๆได้ครับ แต่ว่าถ้าใครฟังมาก็จะรู้ว่าพี่มิกชอบแบบลุยๆทำอะไรก็ทำให้สุดๆใช่ไหมครับ แล้วพอดีตอนนั้นน่ะก็ไปได้ ข้อมูลมาจากทางเพนตากอนใช่ไหมครับว่ามีโปรแกรมพิเศษนะให้คนต่างชาติเนี่ย มาสมัครเป็นทหารใช่ไหมครับ โดยมีคุณสมบัติที่เขาต้องการตามโน้นตามนี้ใช่ไหมครับ พี่มิกก็เลยลองสมัครดูจนสุดท้ายก็ได้เข้ารับเลือกใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้พอไปทำทหารเนี่ยเป็น ยู เอส Army พี่มิกก็ต้องไปฝึกเขาเรียกว่า Basic Training ก็เหมือนกับว่าไปฝึกร่างกายหนักๆประมาณ สาม เดือน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพี่มิกก็ต้องไปฝึกสายอาชีพ ซึ่งพี่มิกเลือกที่จะทำสายเกี่ยวกับการเงิน แล้วพอฝึกเสร็จเนี่ยเขาก็ส่งพี่มิกไปที่ ที่เกาหลีใช่ไหมครับเกาหลีใต้ แต่ว่าค่ายที่พี่มิกอยู่เนี่ยเป็นค่ายที่อยู่ตอนบนสุดของเกาหลีใต้ก็คือติดกับเกาหลีเหนือนะครับ ก็ได้ประสบการณ์แปลกๆหรือว่าสนุกสนานไปอีกแบบนะครับช่วงนั้น แล้วพอพี่มิกทำงานที่เกาหลีใต้เสร็จเนี่ยพี่มิกก็ถูกส่งไปที่เยอรมนีครับ แล้วก็อยู่เยอรมนีเกือบประมาณ สาม ปี คือรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุ้มมากครับเพราะว่าเยอรมนีก็อยู่ในยุโรปใช่ไหมครับพี่มิกก็มีโอกาสเดินทางไปประเทศต่างๆ เยอะเลยครับ คือถ้านับแล้วเนี่ยพี่มิกก็ไปมาเกือบประมาณ ห้าสิบ ประเทศนะครับทั่วโลก หรือว่าจะนับเป็นเมืองก็เกือบเกือบสามร้อย เมืองก็รู้สึกคุ้มเหมือนกันนะครับ แล้วพอจบ contract สี่ ปีเนี่ยคือคนส่วนใหญ่เขาก็จะทำต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับทหาร เพราะว่า benefit ก็ดีแต่ว่าพี่มิกตัดสินใจนะครับว่าอยากจะกลับมาทำงาน ปัจจุบันใช่ไหมครับ ก็เลยลาออกจากทหารแล้วก็มานิวยอร์กใช่ไหมครับแล้วก็เริ่มหางานใหม่ ก็เริ่มที่ศูนย์เลยครับ แล้วพี่มิกก็สุดท้ายโชคดีครับ ก็ไปได้ทำงานในบริษัทในฝันนะครับ คือบริษัทใน Wall Street นะครับ เป็นบริษัท ชื่อ Goldman Sachs นะครับ เป็นบริษัท financial firm นะครับที่ใหญ่ที่สุดและดีที่สุดอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ก็ชีวิตตอนนั้นก็จะเหมือนในหนังนิดๆนะครับ ก็แบบว่าได้เงินเยอะก็ใช้จ่ายเยอะนะครับ แต่สุดท้ายพอทำไปพี่มิกก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่พี่มิกชอบ ก็เลยตัดสินใจลาออกจากบริษัทนะครับ แล้วก็ไปทำงานที่เราสนใจก็คืองานราชการใช่ไหมครับ พี่มิกก็เลยย้ายมาที่ ดี ซี แล้วพอมาที่ ดี ซี เนี่ยพี่มิกก็มีโอกาสได้ทำงานกระทรวงแรกใช่ไหมเป็นกระทรวงเขาเรียกว่า Homeland Security นะครับ เป็นกระทรวงเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศ ก็ได้ใช้ความรู้ที่เรียนมาได้ใช้สิ่งต่างๆ ช่วยเหลือ ในหลายๆ mission ใช่ไหมก็จะรู้สึกดีเพราะว่าสิ่งที่เราทำไปเราก็จะเห็นผล ในขณะนั้นเลย แล้วพอทำไปสักพักเนี่ยพี่มิกก็ขยับขยายเปลี่ยนมา อีกกระทรวงหนึ่งนะครับ ก็คือกระทรวงที่ทำอยู่ณปัจจุบันเนี่ยก็คือกระทรวงยุติธรรม หรือว่า Department of Justice ใช่ไหมครับ ก็พี่มิกก็จะทำเกี่ยวกับพวก ด้าน budget หรืองบประมาณ ก็มีโอกาสได้ทำมางบประมาณของ เอเจนซี่ใหญ่ๆหลายเอเจนซี่เช่น เอฟ บี ไอ ยู เอส Marshal Federal Prisoner ใช่ไหมครับ มีโอกาสได้คุยกับคนที่ White House บ้าง ก็รู้สึกเป็นอะไรที่เราสนุกแล้วก็รู้สึกว่าเราเป็น passion ที่ได้ช่วยเหลือคนนะครับ เราอยากจะบอกเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือว่าเมื่อประมาณ fourth of July ที่ผ่านมาเนี่ย พี่มิกรู้สึกประทับใจมาก เพราะว่า เป็นโอกาสครั้งที่สำคัญที่สุดในชีวิตอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือได้ถูกเชิญไปที่ White House แล้วพี่มิกก็ไม่คิดเลยนะครับว่ามีโอกาสได้เจอกับ ยู เอส President คนปัจจุบันนะครับ President Biden เราก็มีโอกาสได้คุยกับท่านนิดนึงนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากที่มีโอกาสตรงนั้นนะครับ พี่มิกก็เลยอยากจะมาเล่าสิ่งต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยให้คนไทยได้รับรู้ บอกวิธีต่างๆ ถึงเทคนิคการเอาตัวรอดนะครับ ลุยๆ ก็อยากให้ทุกคน ถ้ามีคำติชมหรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ คือคราวหน้าพี่มิกก็จะมาคุยเรื่องราวต่างๆให้ฟังเองนะครับ เรามาเจอพี่มิกใหม่ในรายการ Mickey Journey USA นะครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย